สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคน นะพี่น้องนะ คำเตือนนะพี่น้องนะ คลิปนี้ผมทำมาเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่ต้องมาเล่นตามผมนะถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำ เข้าใจไหม ทุกวันนี้ก็เดือดร้อนกันมากมายแล้วนะ สำหรับผู้ที่เป็นโรคกรดไหลย้อนก็ไม่ต้องดูหรือโรคกรดในกระเพาะก็เปิดข้ามไปเลยไปคลิปอื่นนะพี่น้องนะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กันเหมือนเดิมกับ Channel ปาโก้ไบโพล่านะฮะ วันนี้เราอยู่ในหน้าเกม คลีโอพัตรานะฮะ กับทุน 300 นะ ดูซิว่าผมจะทำได้เท่าไหร่นะ ล่าคูณ100เหมือนเดิมนะครับ สถิติผม อยู่ที่ เท่าไหร่ว่า50 53 หรือ 57 สักอย่างอะผมจำไม่ได้แล้ว คลิปที่ผ่านมานะฮะ วันนี้ดูครับว่าเราจะได้คูณ100เหมือนเดิมไหมนะฮะ กับทุน 300 ไปฮะ กดเบ็ดเล่นไปก่อนนะฮะ โอเค โอ้โห จ่ายไม่ดีเลยนะ ถ้าถามว่า เบ็ดต่ำสุด 1 บาทนะครับ เว็บนี้นะครับ ซื้อ free spin ต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 75 บาทนะ เฮ้ย มา ไม่มา 225 จัดไปนะฮะ จัดไปครับ 225 ขอไหลไหลหน่อย โอเค ถ้าไม่ให้กำไรก็ ขอทุนก่อนแล้วกัน <laughs> เพราะว่าเหลือ 71 บาทแล้ว โอ้โห เอ็ดเค ตกดำ เราต้องหมุนเบ็ดแล้วว่ะ หรือเราจะจบคลิปแค่นี้ เหี้ยเหลือ 65 บาท ไปฮะ โอเค ขอยาวๆหน่อย ขอ 75 บาท จะได้ซื้อได้ ไปครับ คูณ 3 ต่อเนื่อง โอเค คูณ 4 10 ไป 10 11 คูณ 5 โอเค 10 13 คูณ 6 โอเค ยาวไปเพื่อน อุ้ยค้าง 10 โอเค 10 16 คูณ 8 แล้วครับ เพื่อนๆ ได้อยู่ฮะ 38 บาท 100 พอดี จัด free spin เลยฮะ 75 บาท โอเค free spin มาครับ ไม่เคยแถมเลยนะ free spin เนี่ย ไปเสี่ยงดวงเหมือนเดิมครับ อย่าตกดำนะน้องโอเค ได้อยู่ ไป รอบสองขอ มาว่ะ มาว่ะ บวก4ไว้ บวก4เอ้ยเอ้ยโอ้โหนิดเดียว นิดเดียว โอ้โห มาครับ บวก4ขอเน้นๆหน่อยดอกนี้ K โอเค ไหลไป K 8คูณ5ไปแล้วครับ มาตามาครั้งเดียวว่ะ8 บาท เหลือ8รอบยาวไหมฮะ โอเค K กับ A ไปครับ โอ้โห ทำไมมันไม่ไหลวะ โอ้โห โอเค K มาแล้วฮะเพื่อนๆ โอ้โห แม่งไม่ไหลจริงๆเหรอ ถามจริง คลิปนี้น่าจะไม่ถึงคูณ100อ่ะอุ้ยตัวแพงมา โอเค รูปปั้นไปอีก ยาวๆ โอเค8คูณ21ดอกนี้น่าจะได้อยู่ ดอกนี้น่าจะได้อยู่ ไปเอ้ย คูณ29แล้วครับ ไปครับน้องๆ ได้อยู่ โอเคจบแล้วฮะ ถ้าเกิดมาเป็น scatter เนี่ยจบแล้ว4 บาท คูณ37โอเค155เริ่มมาแล้วฮะ เริ่มมาแล้ว เหลือ6รอบ ไปกัน อย่างเงียบดิ โอ้โห เงียบว่ะ3รอบสุดท้ายว่ะ โอเค คีโอพัตตามาหน่อย จัดไปครับคูณ41คีโอพัตตาตัวแพงด้วยฮะ45คูณ45ไปดิ ยาวไปเพื่อน ยาวไป ยาวไปเพื่อน ยาวไป โอเค สวย คูณ57ทำลายสถิติ โอเคทำลายสถิติครับไป61แล้ว65ดอกนี้คือน่าจะจุกนะครับ ดอกเนี้ยบอกเลย กีโอพัตตาตัวแพงด้วย โห73เท่าไหร่วะ โอ้โห 1,000 ถ้วน 1,007 บาท1007ครับ ถอน ทุน300ว่ะ ไม่มาว่ะ โอเค รอบสุดท้ายครับ โอเค จบไปที่ เท่าไหร่ 1,208 บาทครับ คูณ77ครับ สถิติใหม่ครับทำลายได้ครับรอบนี้นะฮะ ได้กำไรมา 1,000 น่ะ ได้กำไรมา 1,000 แล้วอะ หมุนไปต่อแล้วกัน เบ็ด5 บาทไหมเพื่อนๆ10 บาทไปเลยไป750ไป ซื้อไปซีน750ไป มาดิเอากำไรมาซื้อนะผมเอากำไรมาซื้อนะเพื่อนๆ10รอบหมุนไป ดำก็ดำ โอ้โหนิดเดียว โอเคไปครับเราลุ้นคุณเราลุ้นบวก4ไปเลย น่าจะได้อยู่ครับดอกนี้ 90% ที่จะได้บวก4ถ้าอะไรไม่ผิดพลาดโอเคไม่ผิดพลาดจัดไปครับบวก4ครับซื้อ free spin 750ครับ ถ้ารอบนี้บวกผมเลิกครับ แต่จริงๆสมควรจะเลิกแต่รอบที่แล้วแล้วนะเพราะว่าทุนผม300ผมได้มา 1,300 อ่ะกำไร 1,000 อ่ะ ไม่แนะนำให้เล่นตามผมนะ ถ้าเกิดได้มาแล้วก็ถอนไปดีกว่าครับ ไปฮะ187 187ไปครับ ไป10อ๋อไม่ยาวเลยว่ะคูณ17ว่ะ เมื่อกี้รอบที่แล้วคูณเท่าไหร่วะ77ป่ะสถิติใหม่77นะจำไว้ด้วยนะเพื่อนๆเพราะว่าผมจะ ให้ได้คูณ100สักคลิปหนึ่งในช่องผมนะครับก็จะเป็นคอนเทนต์ล่าคูณ100ในเกมนี้นะ ต้องมีสักวันนะที่จะถึง โอเคคูณ37แล้วครับตอนนี้ โอเคไหลไปครับ J 15ตัวคูณ41 J 16ตัวคูณ45ยาวไปเพื่อน17ตัวคูณ49แล้วว่ะ โอเคไหลไปเรื่อยๆ scatter ไม่ต้องมานะโอเคไหลไป J ยาวว่ะ J ยาวว่ะ Y โอเค J ยาว รอบนี้จบที่คูณ61กับเงิน 1,281 เหลือ3รอบสุดท้ายครับไปครับ กำไรแล้วครับตอนนี้ครับ เลือกได้เลือกนะ มาดิ8คูณ69ว่ะ8บาทคูณ69ก็500แล้วว่ะเพื่อนๆ โอ้โห 3,000 มา3รอบขอ 3,000 ดิถึงไหมวะ โอ้โหว่าวไป1ขอ 3,000 ดิโอ้โห scatter มาอีกแล้วอะ ซิงว่ะ โอเคได้อยู่ครับ big win ที่365นะ mega win นะฮะ ไปฮะขอถึง 3,000 ดิรอบสุดท้าย โอ้โห โอเคครับเพื่อนๆนะฮะจบไปแล้วนะฮะ